อยากให้เห็นคุณค่าของตัวเองเยอะๆคุณค่าขอแยกเป็นสองส่วนเนาะคือคุณประโยชน์กับคุณสมบัติ
อืม อืม
คุณประโยชน์คือเราทำอะไรดีๆให้ตัวเอง หรือทำอะไรดีๆให้คนอื่น คุณสมบัติคือสิ่งที่มีอยู่ในตัวเราอยู่แล้ว เช่น เป็นคนน่ารักเป็นคนใจดีมีเมตตา มีน้ำใจอะไรก็แล้วแต่ เวลาชมตัวเองอย่าชมที่ปลายเหตุ ปลายเหตุคืออย่าชมว่าเก่งสวยรวยดีดัง สมมุตินะ สวยจังเลยสวยจังเลย แล้วสมมุติยึดสิ่งนั้นมาเป็นคุณค่า วันหนึ่งที่เจอคนสวยก็จะนอย
คือถ้าสรุปจากลูกจันเนี่ยสมมติถ้าชมนะอย่าชมที่เป็นปลายทาง
ที่ปลายทาง ชมที่ต้นทางว่าสมมติว่ามีคนชมว่าสวยจังเลยลูกจันจิตใต้สำนึกเตือนตัวเองว่านี่ไงลูกจันเพราะลูกจันขยันทาครีมเพราะลูกจันนอนดีเพราะลูกจันทากันแดดขับรถอยู่เจอคนข้ามถนนจอดให้เขาข้ามลูกจันเป็นคนน่ารักนะรักตัวเองจากข้างในจริงๆแล้วเมื่อวันหนึ่งที่เรารักตัวเองมากพอเราจะพร้อมแชร์ความรักกับคนอื่นเวลามีคนมาอยู่ใกล้เราแล้วเขาก็จะรู้สึกว่าเอ้ยพลังงานดีจังอย่างพวกพี่จะหยาบโลนแค่ไหนก็แล้วแต่
เออ อืม เออเออ
<laughs> แต่ว่าพี่เป็นคนดี
หน้าชาๆปะ
แล้วประเด็นอ่ะมัน
เมื่อกี้
ไม่เขา
พูดมามันชี้แต่กูอ่ะ
ไม่เขา